แม่นบ่
ครับสวัสดีครับมาแล้วครับลูกครัวอีสานนำโชคครับห่างหายไปโดนครับตั้งแต่ปีใหม่โอ้เมื่อยหลายครับเมื่อยหลาย ฝนก็ตกครับทางบุญตกบ่เมื่อยเมื่อยเมื่อยครับพี่น้อง เอามื้อนี้สิได้เมนูสองเมนูครับต้มแซ่บกับผัดกะเพราครับผมให้หมูลุมครับ หมูหลวมเปิดช่องให้พ่อแน่ กราบสวัสดีครับเร็ว
กราบสวัสดีครับ
นี่ลูกครัวอีสานนำโชคได้ยังกิน
ได้
ได้ยังกิน ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บดูนี่
กับผัดกะเพรา
กับผัดกะเพราดูนี่
ไปติดตามกัน
ไปติดตามเลย
เป็นค่าเล่นตะเกมครับพี่น้องเอามา ชมเมนูเฮาครับ ต้มแซ่บกระดูกเอ้ยขาเล้งครับเล้ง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 ขาหมูครับ ได้ เอา ต้มน้ำแล้วครับ เอา เครื่องเคียง ต้มแซ่บโอ้เหลือวายรู้ขาดยัง ขาดจี้พริกกับจี้หัวหอมกับกระเทียมนะครับพี่น้องเอาเดี๋ยวสิไปจี้มันใส่ดอก เอาอันนี้ใส่ก่อนเครื่องเทศธรรมดา ไปใส่ลงไปครับพี่น้อง นะ เดี๋ยวไปจี้อัน บักพริกกับอัน หัวหอมใส่ก่อนครับ เอาพี่น้อง จี้พริกครับ <coughs> เฮ้ยบอกว่า จุ่มลงเลยครับเรียบร้อย เครื่องเทศครบครับ รอเดือดรอเดือดพี่น้องรอเดือดเดี๋ยว ขาเร้งใส่ขาหมูใส่ กำลังเตรียมเครื่องผัดกะเพราต่อครับพี่น้องโอ้ยผัดกะเพราต่อพะนะผัดกะเพราหมูครับ ใจเย็นครับพี่น้อง <coughs> วันนี้เดี๋ยว หั่นพริกกันครับ มุมกล้องอาจจะไม่ได้นะครับพี่น้อง เพราะว่า แม่โลก มันค่า ก็เลยหกแน่ ของน้ำโชคผัดกะเพราไข่หมูสับเนาะ
ครับ
โอเคจัดไป วายอายครับ โอ้ย สุดยอดโอ้ยอายทวนๆต้องลบทางอาย เอาครับพี่น้อง สีสันเป็นที่กินบ่พี่น้องเอาเดี๋ยวรอตอนปรุง เอาพี่น้องเราได้มารังสรรค์ผัดกะเพราให้นำโชคกันครับ จัดไป นำโชคใส่หลายบ่ได้พี่น้อง ซีอิ๊วขาว ตามด้วยน้ำตาลเล็กน้อย ตาลเล็กน้อยเล็กน้อยมันหมักหวานนิดนึงนะครับพี่น้อง ออกหวานนิดนึง ผงชูรส ใส่พอแตะปลายซ้อนเล็กน้อย
พ่อเจ๊พูดว่าของผมอ่ะ
หอมดิ
แม่
นี่กำลังเห็ดครับ
โอ้โห
เอาน้ำไหมเนี่ยหน่อยหนึ่ง
โอ้ย
ถั่วลงไปครับผมพี่น้อง
เหลือนิดเดียว
โอเค เก่งมาก ตามด้วยไข่ครับ โอ้ตามด้วยไข่ ผัดให้ ยังก็ถั่วมันสุกนะครับ เป็นอันเสร็จ น้ำไหมครับ นี่ของนำโชคผู้เดียว โอเค ผ่านแซ่บ นำโชคเอาแบบน้ำคุกคิกบ่
ฮะ
เอาน้ำคุกคิกบ่
บอ
เอาแห้งแต่
แม่
โอเคได้ เอาพี่น้องพักก่อนเดี๋ยวถ้าของผู้ใหญ่บ่นะ
เอาแบบที่พ่อเคยเห็นบ้านยังงอนอ่ะ
โอเค ครับพี่น้อง ขั้นตอนใส่ผงนัวผงแซ่บครับ จัก ช้อน ชานิดๆ น้ำตาลหน่อยๆให้นัวหวาน จะใส่หลายแล้วพี่น้อง ใส่มันออกรสเปรี้ยวหวานน่ะ เอาปิดไว้วันนี้พี่น้อง มาต่อด้วย ผัดกะเพราครับ เอายาวๆเลยครับชิม ผัดจังไดให้มันแซ่บก็ได้หมดแหละครับ คือจะใส่หยังก็ใส่ ว่าแต่มันแซ่บ ให้มันเหลืองก่อนครับ บ่มีซอสหอยนะพี่น้องใส่ซีอิ๊วขาวก็แซ่บเพื่อน คันซอสหอยมันจะนัวอีกแบบครับมันจะเหนียวมันจะข้น ครับ โอ้ลืมข้าว อันนี้ของผู้ใหญ่ครับ ใส่ไปเลยผงนัว ผมบอกหลายเที่ยแล้ว บ่ซั่นเพิ่นบ่ผลิตขึ้นมาหรอกครับ วางลงไป สุดยอดพี่น้อง สุดยอดสุดยอดเขาก็ดีแล้วครับเสียงเขาดีแล้ว เดี๋ยวเด้อบัดนี้ขอ เบิ่งแหน่บัดนี้โอ้ยเบิ่งพี่น้อง ถ่ายรูปกัน สุดยอดอีหลี เอาครับพี่น้องขั้นตอนสุดท้ายผักลงครับ ผักอีตูไทย กับต้นหอม นะครับ ผู้ใดมักจังใดก็ใส่จังซั่นล่ะ ผมมักแบบผัดกะเพราน้ำนะครับ ผมว่าคันใส่น้ำ ราดข้าวมันสิแซ่บนะครับคันแห้งหลายผมบ่มัก ขึ้นอยู่ว่าเราเฮ็ดดอก ถืกปากเจ้าของก็แซ่บก็แล้วล่ะ ผู้อื่นบ่แซ่บนำก็สร้าง พอลิ้นไผลิ้นมัน โอ้ยเบิ่งดูพี่น้องเป็นได้กินบ่ สุดยอด <coughs> เอาให้มันหอมสุกก่อนพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งผักในจาน เอาเฮ็ดแล้วแล้ว
ขอบคุณค่ะพ่อหนุ่ม
เฮ็ดกับข้าวให้ผมกิน
เฮ็ดกับข้าวให้ผมกิน
เชิญรับประทานได้ เอาครับพี่น้องนี่แหละ ซอสมะเขือเทศกับผัดกะเพราครับผม ฮ้อนเด้ฮ้อนเด้ ข้าวฮ้อนเด้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน คันว่าฮ้อนเด่น
บ่กินก็กิน
เอารอจังหน่อยไหมลูก
บ่กินแล้ว
ลองซิมผัดกะเพราดู บ่ต้องซิมข้าว เอาแต่ผัดกะเพราเออนั่น รสชาติ ยกบ่ ข้าวเป่ากัน เป่า เออเป่ากันตัวลูก
พอไปเอาพัดลมหน่อยมาให้นะ
ลูกไปเอาเองเฮ็ดให้แล้ว
ผมกลัว
เอาพี่น้อง รอเปื่อยครับ ท่านได้เปื่อย ไปเอาหมูเผาตัว แต่ก็บ่เขียนว่าท่านได้โดนดิ เอา เดี๋ยวครับ โอ้โห เฮียนก็ได้ ปลากำลัง แพครับปลาอีตึง ปลาอีตึงบ่ไข่ ไข่วะ บ่ไข่ บ่เป็นไข่นอกย่ำนี่ แต่ว่าปลามันครับย่ำนี่ โอ้โห มื่นมื่นมื่น ไป รอบเปื่อยครับ รอบเปื่อยรอบเปื่อย เออผมเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอันนี้ ผมเฮ็ดไว้ แห้งไปบุ ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดหลังคาใหม่ครับ น้ำมันหัวปูนตุ่มแนวหากินเฮาเดี๋ยวฝนมาก่อน โอ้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 ที่เด็ดครับพี่น้อง นี่ผมเฮ็ดแต่อีกอันนึงหายไหมครับ มันเสียมันเสีย ลงแหลกครับลงแหลกแห้งไปบุ โอ้ยแห้งแล้วตัวนี้ โอ้ยเดี๋ยวจังหน่อยขึ้นใส่สายครับ เดี๋ยวขึ้นสายเบิ่ง เนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยว ตากอยู่นี่ก่อน เดี๋ยวขึ้นสายครับ สวยเลยครับสวยอยู่เลยเนาะพี่น้อง เฮ็ดเอาครับงามไม่ว่าคำ เกิดมาเห็นรถต้นนี่ เอาปอกมีดน้ำมีดโอ้ยหกเนี่ยครับ เดี๋ยวรอเดือดเอ้ยรอเปื่อยครับรอเปื่อย เดี๋ยวตักใส่ถ้วย รอ คุณภรรเมีย มาหอดมันก็สิจมแจ๊ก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 หิวเข่าหิวเข่าตัวครับพี่น้อง <laughs> หิวข้าวมีหยังกินตัวเพิ่น มีแต่ตีนเหรอว่าจังซี่ ตีนต้มตีนหมู <laughs> เอารอเขามาครับพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูเบิ่งดู จักเป็นลูกเก๊กบุมันใส่แต่ตะเกียบ อีแม่ก็ย่างปลาอยู่หลังบ้านครับ อุ่นแกงสายบัวนำหมดเลย อีแม่แกงวังเที่ยงเลยครับ แกงสายบัว อันนี้พะโล้เก่าดอกนะท่านได้เก็บท่านได้เมียนเด้ออย่าว่ากันผักปลูกเองครับปลอดสารพิษ เอา อย่างนี้เนาะ ผู้ใหญ่บ้านประกาศยังบูครับพี่น้อง ฮ้อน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 เอา เดี๋ยว พี่แกนมาต้มมือกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้มันเปื่อย โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ย่างปลาแซ่บๆพี่น้อง ถือขิงแม่บ้านอยู่ดอก แกมากิน กินแต่ขี้ กินแต่ขี้ปลา แต่ก้าง เอ้ยไข่กับโตกับก้างเพิ่นบ่กินเพิ่นจงไว้ครับ นี่ไปถึงบ้านเฮาครับน้องกุดเข้า แซ่บครับ เอาลืมตัวละ เอาต่อเนื่องไปเลยพี่น้อง ยาวไป เดี๋ยว เสียงรถเข้ามาแล้ว ยกมานี่ครับ หอมครับ ใส่ลงไปครับ อย่าแพงผักครับพี่น้อง แพงผักมันสิบ่หอม โครนโครนโครนเลยพี่น้อง นี่ นี่แตะแตะแซ่บแล้วครับรสชาติ ออกรส เปรี้ยวเข้ม นิดๆหวานตาม แซ่บครับพี่น้อง เอาเดี๋ยว ซิมให้เบิ่งครับ อ้ายหอมผักบ่เนี่ยพี่น้องเอาไป ขึ้นผ้าเข่าพี่น้อง หาให้ผู้เฒ่ากินก่อน เอาครับพี่น้อง เมนูมื้อนี้ก็ เมนูแนะนำก็คือต้มแซ่บ ตีนหมู แล้วก็ผัดกะเพราครับ ย่างปลาอีตึง ผัดของลูกดอก อันนี้อันแก้วปลาแดกบะกอก แกงเห็ดครับ เมนูมื้อนี้ก็สิมีประมาณนี้แหละครับเอา ก็สิบ่ได้จัด คลิปถ่ายทำตอนกินนะครับเพราะว่าท่านได้ถนัดเดี๋ยวกันถนัดเดี๋ยวผมจัดให้เบิ่งครับเอา ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับบ๊ายบายน้ำโชค สวัสดีกล้องด้วยสวัสดีครับบ๊ายบาย อ้าวมึงกินซูชิได้อีกเฉย ยกโป้ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ